อะ
อืมมาเดี๋ยวเขาเข้า
อ๋อสวัสดีครับฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีครับ
คะ
ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่ออนนาค่ะ
ชื่ออะไรนะ
มีอะไรเหรอชื่ออนนา ได้ยินหนูเปล่า เฮ้ย ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยินครับ
ครับว่าครับมีอะไรหรือเปล่า
พอจะมีสักหมื่นไหมครับ
ไม่มีอ่ะมี20,000แต่ไม่ให้หรอกนะบาย
คุณ ว่ารถมันคันไหนคุณ
ครับ อืมไม่ ไม่รู้เหมือนกัน
คุณว่ารถแม่งคันไหน
ไม่โอ้โหมีคันเดียวคุณถามเอ้ยมีสองคัน คุณอย่าไปหาแกล้งเด็ก
มันกวนตีนคุณ แม่งรถแม่งคันไหนวะชนหมดเลยแล้วกัน
ใช่ใช่ คันนี้รถใครเนี่ย
ฮะ ผมไม่รู้อะ มันกวนตีนคุณมันกวนตีน เราต้องเอารถให้แม่งพังแต่รถคุณใส่เกราะปะเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใส่ด้วย
ใช่
อ๋อใส่โอ้โหเวนเอ้ย อย่างน้อยๆก็ทำ
ไม่ไปหาแกล้งเด็ก
ไม่มันกวนตีนดูมันพูดจาดิคุณ
เอาเด็กไงเขาไม่ได้คิดอะไรเปล่า
ผมไม่รู้หรอกว่ามันเด็กหรือเปล่าแต่เนี่ยผมจะทำให้มันไม่มีรถขับ
เขาหรือเราไม่มีรถขับ
งั้นเดี๋ยวผมจะไปจอดขวางไม่ให้มันออก คุณหมอครับคุณหมอ คุณหมอได้ยินไหมครับฮัลโหล ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล อะไรวะนะ ฮัลโหลคุณหมอฮัลโหลฮัลโหล คุณ
ครับ
ได้ยินไหมอะ
ทำไมเขาเงียบกันจัง
รถจอดฝั่งนู้นนะครับ
ได้ไหมจอดตรงเนี้ยปรับได้ไหม
โอเคได้ยินแล้ว
ใช่ครับ
ไม่ทำไมตะกี้เขาถึงไม่ได้ยินผมเหรอผมหูดับหรือว่าอะไร
ครับ ฮัลโหล
ฮัลโหลได้ยินไหมครับคุณหมออันนี้คุณหมอออกมาครบแล้วใช่ไหมครับแป๊บนึงนะ
ครับ คุณไปหาแกล้งเด็ก
ผมไม่ให้ไอเด็กเวนี่ออก
เข้าไม่ได้นะครับ
เออมันเข้าไปไม่ได้นะครับ
ไม่ครับตะกี้ผมไม่ให้
เขาคอดับเปล่า ผมได้ยินเขาวะ
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล
ฮัลโหลครับ
ได้ยินไหมครับฮัลโหล
อยู่ไหม
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล
ได้ยิน
ฮัลโหลได้ยินไหมครับ
นี่นะครับ
ได้ยินครับ
ได้ยินผมจะไม่ให้เด็กเวรคนนี้ออกครับตะกี้มันกวนตีนผม
จอดตรงนี้ไม่ถ้าเกิดไม่หลบผมปรับนะ
ไม่ได้นะครับมารบกวนประชาชนคนอื่นนะครับ
ปรับที่ไอเด็กคนนี้เลยครับ
ไอ้ตรงนี้เป็นจุดเบิกรถของหมอนะครับ
เอาตรงนี้เป็นจุดเบิกรถเหรออ๋อโทษทีครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โทษทีครับ ระวังตัวเฮ้ยไอเด็กเวร
ทำงานไม่ได้ครับ
เอาแล้วหมอจะไปด้วยเหรอ นี่คือหมออยากไปด้วยหรือว่าหมอมีใจครับเนี่ย
เปล่าครับเปล่าครับ
อ๋อโอเค
ทำไมคุณหมอเขาตึงจังอะ โอ๊ย
รู้แล้วรถคันไหน
หายแกล้งเด็ก
หมอเขาน่าจะตึงๆแหละคุณ วาย วายถ่ายรูปไม่ทันวายถ่ายรูปไม่ทัน
ชนรถหนูทำไมแล้วชนรถหนูทำไมหนูไปทำอะไรให้
วาย วายถ่ายรูปไม่ทันไอเด็กกวนตีน
หนูไม่ได้กวน
เอ็งกวนตีนไง
ไม่เป็นไร
ตีนเอาหนูไม่ได้กวนตีนคุณตำรวจคุณชนรถ
เอ็งกวนตีนไง
ครับ
คุณตำรวจครับเขาปีนรถผมแล้วก็กระทืบรถผมยับเลยครับ
ชนรถหนูดูดิ ยังไม่ได้ทำอะไร
อ้าวได้ยังไงอ่ะ
คุณตำรวจเขาไม่แต่เขาอะ
เนี่ยตะกี้คุณตำรวจขับเข้ามาก็เห็นใช่ไหมล่ะ
แล้วเราไปยืนรถเขาได้ไงอ่ะ
เขาชนรถหนูพัง ก็เขาชนรถหนูก่อนดูดีรถหนูพังหมดเลยหนูอุตส่าห์มาหาหมอแบบว่า
ผมจะไปชนรถเขาได้ยังไงเขาว่าปีนขึ้นมากระทืบรถผม
รถเพิ่งซ่อมด้วยแล้วเขาก็ชนรถหนูคุณตำรวจจะฟังหนูดูสิรถหนูอยู่ตรงนู้นรถหนูพังหมดแล้วแล้วทีนี้หนูจะกลับยังไงอะที่จอด
คุณ คุณตำรวจอันนี้ผมพูดจริงเลยนะ
ครับผม
รถหนูก็ไม่มีแล้วทีนี้หนูก็กลับบ้านไม่ได้แล้ว
เด็กคนเนี้ย เขา
ครับ
หนูจะทำยังไงต่อหนู
จอดรถที่ห้ามจอดคือช่องจอดก็มีแต่ไปจอดใต้ต้นไม้ไม่พอเขายังมากระทืบรถผมคุณตำรวจเห็นไหมตะกี้อะ
บ้าหนูจอดตรงนี้ ไม่จริงไม่จริงฮะคุณตำรวจหนูนะจอดรถไว้ตรงนี้แล้วหนูก็ไปหา
อืม
hospital แล้วก็หนูกลับมารถหนูก็ไปอยู่ตรงนู้นเลย
อะไรเท่าๆนะ
hospital
Hospital
อ๋อ
Hospital
โอเคครับต่อเลยครับ
นั่นแหละแล้วก็รถหนูก็ไปอยู่ตรงนั้นเมื่อกี้เห็นคาตาเลยว่าเขาอะขับรถชนหนูแล้วหนูกำลังควักโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายรูปแต่หนูถ่ายแล้วก็คือรถมันเลยไปตรงนู้นแล้วมันไม่ได้ถ่าย
คือคุณตำรวจเอางี้ดีกว่า
ครับผม
พอดีตอนชนเลย
ตะกี้คุณตำรวจเลี้ยวเข้ามาคุณเห็นเขายืนอยู่บนรถผมไหม
ครับมา ครับ เห็นครับเห็น
คือเขาพยายามที่จะกระทืบรถผมแต่เขาไม่มีหลักฐานว่าผมชนรถเขาซึ่งเขาเป็นคนเอาไปจอดเอง
หนูมีหลักฐานหนูมีรูปแต่ว่า
ไหนขอ โพสต์รูปเลยครับโพสต์ลงทวิตเลยครับผมไม่งั้นผมเอาเรื่องผมแจ้งความแน่อ่ะ
ถ่ายไม่ทัน
เอาสิอ่ะ
คุณตำรวจ
ครับผมเรามีไหม
มีไหม
หนูมีรูปแต่หนู
แต่ถ้าเกิดคุณตำรวจเห็นต่อหน้าเลยนะคือกระทำผิดซึ่งหน้าเลยนะคุณตำรวจ
คุณตำรวจหนูมีรูปแต่ว่าหนูเอาไปโพสยังไง
อืม อ่า เรา อ่ะ เอามาจาก stream เลยเนาะ
เอาไปว่าไม่เป็นไร
อ่า
คุณ
ไม่
ครับ
ตำรวจครับคุณตำรวจ
เป็นไร
ครับครับครับ
ผมว่านะถ้าเกิดว่าเขานานขนาดเนี้ย ผมว่ามีการตัดต่อรูปเพราะถ้าเกิดว่าเขามีรูปเขาจัดการเรียบร้อยแล้ว
อ๋อ หนูบอก
อือฮึ
อืม
ไว้นะคุณจำไว้นะว่าหนูลูกใคร หนูนะจะฟ้องป๊าป๊ากับป๊าป๊าหนู
ครับ
มึงลูกใครไหนมึงพูดสิ
หนูลูกมิสิริแต่ถ้ามีหนูมาให้พี่หนูจัดการตีมีหนูเป็นตำรวจด้วย
อืม
โทรหามีก่อนถ้ามีอยู่นะ
คุณตำรวจครับ
ครับผม
ผมว่าคุณตำรวจไปก่อนเลยครับผมเดี๋ยวผมมีเรื่องต้องเคลียร์กับไอเด็กเวรนี่ครับ
น่าจะนานนะครับ
โอเคครับ
โอเค
ครับผม
เรา
ครับ
น้าไม่ติดใจจะเอาความใช่ไหมฮะหรือว่า
อ๋อไม่ติดครับไม่ติดครับไม่ติดครับคุณตำรวจ
โอเคครับผม
ครับครับ
หนูฟ้องมาแน่คุณตำรวจก็
ครับผม
คุณไหม
จับเขาไปสิเขาขับรถชนรถหนูหน้ารถหนูพังหมดเลยแล้วเพิ่งซ่อมมาด้วยที่หนูจะทำทำไมอ่ะ
คุณตำรวจพาผมว่าพาคุณตำรวจเขาไปหาหมอด้วยครับก่อนที่เขาจะตาย <laughs> ตะกี้มึงบอกว่ามึงลูกใครนะ
นี่ เดี๋ยวลูกตำรวจ
ตำรวจชื่ออะไร
แม่หนูเป็นตำรวจ
แม่มึงชื่ออะไร
แม่หนูชื่อบาบี้สิริ
เสียงเป็นไง
สวัสดีฉันชื่อสิริ เฮ้ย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 
มานี่เดี๋ยวนี้เลยเด็กเวร มานี่ เอ้ย อ้าวเล่นหมัดหมัดดุนหมัดดุน เฮ้ยมันต่อยเป็นว่ะ เฮ้ยเอา อย่ามาห้าวกับผู้ใหญ่เด็กเวร แม่มึงชื่ออะไรแม่มึงชื่ออะไรพูด พูด แม่มึงชื่ออะไร ยังมีสติอยู่ไหม ต่อยตึงตึง ตึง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  มากกันไปนะไอเด็กเวร ไอ้นี่มันเป็นนักมวยว่ะคุณ
เดี๋ยวคุณเอาไปไหนอะ
ฮะ ลากของไงลากไง มันมาแอบอ้างอ่ะคุณ
แอบอ้างว่า
มันบอกว่ามันเป็นลูกของลูกผมอ่ะ แต่ลูกผมเป็นหุ่นยนต์คุณเข้าใจใช่ไหม
อือฮึ
แล้วมันมาได้ไงไอ้ตัวนี้
แล้วคุณจะเอาไปไหน
ผมจะขับลากมัน ผมจะให้มันสารภาพความผิดของมันซะ ไอ้สัสเด็กแม่งต่อยตึงจัดเลยว่ะคนดู ได้เป็นพวกแบบสาย boxing ชัวร์เลยที่การเลี้ยงหลาน ยังดีนะตีแม่งไปก่อนทีนึงแม่งกูล่วงเอง
คุณก็ไปหาแกล้งเด็ก
ไม่มันแอบอ้างอ่ะคุณเดี๋ยวผมต้องคุยกับมันหน่อยคุณว่างไหมอ่ะ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์กับไอเด็กเวรนี่ก่อน
นะ
เดี๋ยวคุณต้องล็อกรถก่อนนะคุณ
ได้ครับได้
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมชนรถแม่งไปไกลๆก่อนไอเด็กเวรควรตีน
<laughs> พอแล้ว
ไปคุณ แม่งต่อยกูเสียเชิงเลย ไอ้เหี้ยมาดูขอดูบุหรี่มาดูคนดูฮาวอ่ะวันนี้ไอ้เหี้ย เอา คุณหมอครับ คุณหมอครับคุณหมอ
นะ
คุณหมอได้ไหมครับ
ครับด้านในเลยครับ
ไป ครับผม
อ๋อ
อ้าว
ด้านในเลย
ผมจะรักษานิดนึงครับ
อ่ะอ่ะอ่ะ
พอดีผมเตะก้านคอสั่งสอนเด็กเปรตอยู่นิดนึงครับมันมาแอบอ้างชื่อลูกผม
ครับ อ๋อ อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับมันบอกเป็นลูกของลูกผมแต่ลูกผมเป็นหุ่นยนต์
เหมือน ลูกของลูก อ๋อเป็นหุ่นยนต์
โอ้
เหมือน เหมือนเพิ่งนอนไปด้วยนะเนี่ย โอเควางเลยฮะขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมขอนอนด้วยครับคุณหมอ
ได้ครับ
ช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมลืมกินแคลเซียมครับ
ไม่นอนครับ
โอ้คุณหมอ
อันนะเพิ่งนอนมาไม่ใช่เหรอลูก
โดนอะไรไม่รู้อ่ะปวดหัวมากเลยอ่ะ
นั่นสิ
อันนา
เอ้า
ครับผม
อย่างงั้นนอนก่อนเนาะ โดนอะไรมา ได้ข่าวโดนเตะมาแล้วลูก
โดนอะไรไม่รู้มาฮะ
อ้าว
คุณหมอครับอันนี้ผมเป็นอะไรครับเนี่ย
ฮะ อ๋อแล้วพักผ่อนนะคะคุณหมอเห็นว่าเดินมาเหนื่อยครับก็เลยอยากให้พักผ่อน
อ๋อ ผมไม่ได้โดนควายขวิดมาใช่ไหมครับผมรู้สึกว่าแบบผมแบบ รู้สึกแปลกๆมากเลยตอนนี้
ไม่น่าจะใช่นะครับไม่น่า
อ๋อโอเคครับโอเค
ที่เมืองนี้ไม่มีนะครับเมืองนี้ไม่มี
อ๋อไม่มีเหรอครับเนี่ย
ใช่ครับไม่มีครับ
ภาพโอ้โห
แต่ถ้ากวางเรนเดียร์นี่ก็ไม่แน่นะครับ
ผมเบลอๆครับเหมือนแบบเห็นกระทิงใส่แบบใส่อะไรนะไอ้ผ้าที่มัน
<laughs>
โบกเอาไว้สะบัดอ่ะ
โอ้ อ๋อ
ใช่ครับผ้าสีแดงๆอะครับ
ฮัลโหลครับฮัล
อ๋อ
อุ๊ย
โหล
สีแดง
ฮัลโหลครับด้วย
ฮัลโหลครับครับผมกำลังออกไปครับ
ทำเสียง โอ้โห
โอ้โห
โอ้โหกูว่าชัวร์ มีกิ๊กชัวร์
<laughs> เอ๊ะ คุณผู้หญิงเมื่อกี้นี่นั่นแหละครับ
ทำไมล่ะครับเข
อ๋อ อ๋อครับอ๋อครับ
ามีแฟนเยอะเหรอ นี่คุณหมอต้องรู้อะไรบางอย่างแน่เลยไหนหมอลองเล่ามาสิ
สวัสดีครับ
หมอไม่อ๋อหมอไม่
โอ๊ยเข้าไม่ได้โอ๊ย
หมอจำหน้าคนไข้ไม่ได้นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ก็เลยได้ถามเฉยๆครับว่าแบบว่าผู้หญิง
อ๋อ
นอนค่ะขอนอนด้วยค่ะ
คุณผู้หญิงเมื่อกี้เป็นแฟนคนไข้เหรอครับ
ใช่ครับผม
โอ้มันยังไงก็ไม่รู้
อ๋ออ๋อโอเคครับ
แต่ไม่รู้ว่าเขามีแฟนกี่คนนะสินี่ปัญหา
อ่ะ
มา
เดินมากระตุกกระตุก
แบบขากระตุกอะค่ะ
ต้องลองถามเขาดูนะครับ <laughs> เรื่องนี้
อันนี้คุณหมอยืนเฝ้าไข้อย่างเงี้ยผมว่าคุณหมอมีแล้วแหละ
น่าจะกินแหละ
ใช
อ๋อ่อ๋ออะยังไงนะครับมีอะไรครับ
คุณหมอมีแล้วแหละ
ถ้ามีลูกเนี่ยใช่ครับ
ค่ะช่วยนวดช่วงล่างให้หน่อย
หมอไปเลยนะหมอไปที่อื่นเลยนะเอาผมหายดีแล้วครับหมอ
ใช่ค่ะตรงข้อเท้า
ก็มีแค่ลูกไงครับแต่ไม่มีแฟนไง
อ๋อเหรอคะไม่ดีเหรอ
หมอผมหายแล้วครับไอ้คน
พูดนะคะ
ผมจำได้ว่าผู้หญิงคนผมสี
นี่นะคุณหมอ
เขียวๆนั่นชื่อสลิมใช่ไหมครับ
โอ้ย
ชื่อโพนี่ครับหมอโพนี่ครับ
ไม่ใช่ค่ะคนละคนค่ะคนทักผิดเยอะค่ะ
อ๋อครับ ไอ้หนู
ฮะ
ไอ้เด็กเวรเองชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรก็ได้โตแล้ว
อ่า
เองบอกว่าแม่เองชื่ออะไรนะ
แม่ชื่อสิริทำไมเด้อ
ไม่มีทาง
คนที่ชื่อสลิมประมาณ 38 ล้านคนแล้วค่ะ
เอ้าก็ไปถามมามีถูไป
สลิมเลยเหรอฮะ
ไม่มีทาง
มีบอกว่า
สลิมเลยเหรอ
หนูเป็นเด็กหลอดแก้ว
ขอบคุณ resub เดือนที่4 ครับผู้บ่าวขอบคุณมากครับผมยินดีต้อนรับนะครับผม
หนูเป็นลูกมีมาได้ 2-3 เดือนแล้วนะแล้วก็มีก็ชอบมาหาที่นี่บ่อยๆ
ดีนะคะได้ใส่สีเหลือง
ใช่ดีนะฮะ
ด้วย
ไม่เคย
อืม
ถ้าสีเหลืองนี่ครบสูตรเลยนะสลิมที่แท้ทรูเลยนะ
มีมาหาหนูที่นี่บ่อยมาก
ไม่เชื่อ
อืมอย่าจวดจ้าสี
เอา
ครับ
เหลืองนะคะ
ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะ
ครับฮะ
สวัสดีฉันชื่อสิริเนี่ยพี่ชอบพูดกับหนูแบบเนี้
หมออะไรคะเนี่ย
อะไรนะฮะ
ย
หมออะไรคะ
ถ้าเป็นแม่เขาไม่เรียกว่าสวัสดีฉันชื่อซีหรอกบ้าแล้วโกหก
ชื่อหมอแดงครับ
อะไร
ไอเด็กเลี้ยงแกะ
อะไรนะคะ
ไม่ก็มีชอบไปพูดกับคนอื่นแบบ
ชื่อหมอแดงครับหมอแดง
โอ้หมอแดง
นั้นไง
ออกมาเลยลงมาเลยลงมาคุยกันหน่อยดิเราลงมาคุยกันหน่อย
อ๋อหนูยังไม่หายดีเลยหนูยังรู้สึกว่าไม่
ไม่ต้องหายแล้วเดี๋ยวมันก็ฟื้นตัวเองลงมา
ไม่เอา
อะไรนะฮะ
คุณหมอ
เขาดูโมโห
ค่ะค่ะ
หนูยังไม่หายเพื่อนหนูรู้สึกเขา
ใช่ใช่ใช่
เยี่ยมสาย
จะกระทืบ
ครับ
มากเลยฮะ
หนูหรือเปล่าก็ไม่รู้น่ากลัวมากเลยอ้าว
ใช่ ใช่คุณหมอคุณหมอคุณหมอเดี๋ยวคุณหมอจะโปรเทคให้นะคะอย่าทะเลาะกันใน
โอ้ตรงนั้นเลยค่ะตรงนั้นเลย
นะครับผม
นี้นะคะ
ได้นะเดี๋ยว
เช็คแล้วค่ะ
อย่าทะเลาะกันในนี้
หมอทายานวดตรง
เช็คแล้ว
เห็นไหม
นั้นให้เนาะโอเค
น่าจะเอ็น
คุณลุงได้ยินหรือเปล่า
เกมมันน่าจะ
เป็นตรงเอ็นเป็น
ลุงได้ยินไหมบอกว่าอย่าทะเลาะกันในนี้นะ
ใช่เอ็นมันตึงๆกันแหละ
แกไม่มีสิทธิ์เรียกฉันว่าลุง
อุ้ย
คลายเส้นพัก
เอ้าให้เรื่องว่าอะไรอ่ะ
เพราะจริงๆแล้วฉันเป็นประธานบริษัท
ใจเย็นๆนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ
อ่ะ
มาทำ
มุก
จริงๆแล้ว
เหมือน
ล็อกเขาเรียกว่ามุกล็อกมุกล็อกขอนิด
อะไรอะ
ตื้อมาจากไหนคะตื้อ
นึงขอนิดนึง
โอเค
ให้โมฉีโมฉีรับโทรศัพท์ฉันหน่อยฉันเองก็ไม่อยากคอยทำมาบ่อยๆมันไม่ดีทำไมนานแล้วเบื่อรำคาญด้วยฮัลโหลเบอร์ใครอ่ะ
มาจากข้างหลังนะฮะ
เรียบร้อยแล้วค่ะ
โอเค
ใครเหรอ
โอเคฮะหมอทายา
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
อ่ะคุณผมว่า
คลายเส้นให้แล้วนะ
เอาหมอเมื่อกี้หนูกดเคส
ไปเถอะ
เป็นได้เลยฮะ
เพราะมันมี
โอ้ย
ใช่
ไอเด็กนรกนี่มันเป็นใครวะคุณ
ยอดด้วยจ้า
ใช่
ครับ
ฮะ
หมอหนูต้องเสียเท่าไหร่
ลูกไม่รู้เหมือนกันนะเขา
2 เท่าใช่ไหม
ลูกคนที่เขาบอกแหละ
ไอเฮียนึกว่าแม่งแดกลิ้นไก่ตัวเองเข้าไป
โอเค ใส่บินหนู
ไอ้อะ
ครับคุณหมอ
เรารอคุยกับมันก่อนดีกว่าผมต้องรู้เรื่องให้ได้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นใครเว้ยมันแอบอ้างกับคุณแต่คุณตะกี้คุณออกไปหาใครมาคุณทำเสียงอ่อนเสียงหวานฮะ
อืมมาข้าวมาเอาข้าวเมื่อกี้สั่งข้าว
สั่งข้าวเหรอ
ใช่แล้ว
คุณสั่งอะไรมา
ส้มตำครับ
ไม่นะส้มไม่ได้ตัน ไม่ได้ใช้เลย
ส้มส้มตำ
ทำไมที่นี่มีแต่คนแบบ ไม่
ทำไมอ่ะ
ปวดคอไขข้อเหรอเดินเข้ามาแปลกๆกันหมดเลย
<laughs> ก็เขาไม่สบายเขาก็ต้องมาโรงพยาบาลไหมล่ะ คุณปกติที่ไหนเขามาโรงพยาบาลบางทีคุณก็เดินแบบเขานะ
ผมไม่ได้เดินแบบเขาคุณ
ยังไม่ได้ใส่บินใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เหรอ
ครับ
ผมเดินอยู่กับคุณต่างหาก
คูณ10
เอาไปอีกดอก
อันนามีแก๊งไหม
อึ้งเงียบ
อืม
คูณ10
เปล่าไม่
เงียบ
เลย
ได้เงียบ
เรียบร้อยครับ
สงไม่มีแล้วนะคุณนะ ผมรู้ทางคุณ
ได้ครับ
เงียบเท่ากับเขิน
รู้ทางอะไร
ถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้เขินคุณก็ต้องห้ามเงียบสิ
เรียบร้อยครับ เอาหนูขึ้นเตียงแล้วค่ะ จะโดนใครพี่จะโดนใคร
อ่ะฮะ ไม่เขานานจังอะ
เออมันนานมากเลยอะ
อ่าโอเค
ไอเด็กเวรมันนี่เดี๋ยวนี้เลยนะ
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ว่าไงฮะ
ขอบคุณค่ะ
หนูต้องเรียกคุณว่าไงอ่ะ เรียกลุงก็ไม่ได้ เรียกอะไรก็ไม่ได้ต้องเรียกตาแก่งี้หรือเปล่า
เดินมานี่เดี๋ยวนี้เลย คนอื่นเขารำคาญหมดแล้วไอเด็กเวร
โอเค
เดินตามมา
แล้ว คุณลุงไม่รำคาญเหรอ
ฮะ
แล้วจะคุยอะไรอีกอ่ะ ฮะ
เอาดีๆมึงเป็นลูกใคร
ฮะลุงมิสิริ
ไม่จริง
อ่ะ
ลูกกูไม่มีลูก
แล้วแต่ หมามีบอกว่าหนูเป็นเด็กหลอดแก้วเขาแล้วหนูก็มาเจอหมามีที่นี่หมามีบอกหมามีดูสิหน้าหนูก็เหมือนหมามีเลยนะคิ้วสีม่วงเหมือนกันเลยอะแล้วอีกอย่างหน้าตาเราก็น่ารักเหมือนกันด้วยอะนะ
ไหนถอดหมวกดิ ถอดหมวก
โอเคถอดหมวกแล้วไงต่อเบอร์
หันหน้ามา
แล้วไงต่อ
อุ้ย
ถอดแว่น
อุ้ย
สวัสดีค่ะหนูชื่ออนนานะคะเป็นลูกสาวของหมามีสิริค่ะ
อุ้ยไอ้เหี้ยแปลนเดียวกันเลย
พอใจอ่ะถ้าไม่เชื่อก็ไปถามหมามีหนูเลยนะแต่ช่วงที่หนูไม่ค่อยเจอหมามีที่นี่เลยอ่ะหมามีน่าจะไม่ว่างแล้วหมามีก็อยู่ที่ต่างประเทศอ่ะ
แล้วมึงมาทำอะไรที่นี่ทำไมมึงไม่ไปอยู่กับแม่
ก็หนูอยากไปแต่ว่าไม่รู้สิหนูแบบว่าอยากให้หนูแข็งแกร่งขึ้นอีกหน่อยแล้วหนูค่อยไปหาหมามีอ่ะ
แข็งแกร่งอะไร
ในเรื่องของการขับรถอะไรเงี้ยรู้ไหมอันนั้นอ่ะจะเป็นเจ้าแม่งานดำให้ได้เลยล่ะ
จะเป็นเจ้าแม่งานดำ
ใช่
งั้นมึงไม่ใช่ลูกสิริละ
หนูไปดูหมอมีซีดีเพราะว่าคราวที่แล้ว
นามสกุลอะไร
หมอมียังไม่ตั้งให้หมอมีแค่บอกว่าหนูชื่ออันนาอาจจะเอาชื่อเต็มๆหนูไหมอ่ะหนูพี่บอกว่าหนูชื่ออันนายายา
อ่ะ พ่อ
ยู <laughs> ยายา
หุบปาก นามสกุลอะไร
หนูไม่มีนามสกุล
ขอบคุณสปอนเซอร์จากสตีฟกอล์ฟด้วยครับขอบคุณมากครับผม ถ้าเป็นลูกสิริต้องมีนามสกุล
แต่หมอมีไม่ได้ตั้งให้หนู หมอมีบอกแค่ว่าหนูชื่ออันนาไม่จริงๆแล้วอ่ะ
ไม่อะไรกูยังไม่ได้ถามเลยมึงพูดอยู่คนเดียวเนี่ยมึงจะบ้าหรือเปล่าเนี่ย
หมอมีบอกว่า หมอมีบอกว่าหนูอ่ะเป็นลูกหลอดแก้วเขาแล้วหลอดแก้วของหนูอ่ะมันก็หายไปและทีนี้พอหนูเติบโตขึ้นมาเขาก็มาเจอหนูที่นี่และหนูยังไม่รู้เลยก่อนหน้านี้ว่าหนูชื่ออะไรอะไรยังไง
มึงจะเกิดมาจากหลอดแก้วได้ไงหลอดแก้วทั้งหมดกลัวไปใส่น้ำจิ้มซีฟู้ดเก็บตู้เย็น
ใช่ แต่หมอมีบอกหนูแบบนี้นะ
มึงเกิดมาจากปูไข่ดองหรือไงล่ะ
มันก็ดีเหมือนกันนะจริงๆนะหนูก็ชอบกินปูไข่ดองเหมือนกันแต่หนูชอบกินแต่ต้มยำไข่หวานมากกว่า
ต้มยำไข่หวาน
ใช่
กูเคยได้ยินแต่บัวลอยไข่หวานนี่มึงไปแดกถึงต้มยำไข่หวานประเทศไหนวะ
จริงๆแล้ว เอาไม่เคยกินก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่หวานเดี๋ยวอร่อยจะตายอ่ะแต่จริงๆแล้วไข่มันไม่ได้หวานจริงๆนะมันเป็นไข่ต้มแต่เขาตั้งชื่อเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำไข่หวาน
ไม่เคย ผิดความจริงแล้วไข่มันเค็มไข่มันเค็มเพราะอะไรรู้ไหม
ไม่ไข่มันไม่ได้มันเป็นไข่ต้มแล้วเขาตั้งชื่อเป็นต้มยำไข่หวานไข่มันเป็นไข่ต้มมันเป็นไข่ต้มฮะ
ไข่มันเค็มไข่เขาห้ามต้ม ไข่มันเค็มเพราะอะไรรู้ไหมเพราะเวลาเดินน่ะผู้ชายทุกคนจะต้องเค็ม
มันเป็นไข่ต้ม เพราะอะไรเหรอ คนละไข่
ขอบคุณ
หนูไปได้ยังอ่ะ
ยังเอาตังค์มา 10,000
<coughs> หนูจะกะ <coughs>
ไม่เชื่อหรอกว่าเป็นลูกสิริถ้าเป็นครอบครัวเดียวกันต้องเอาตังค์มา10,000
เออไม่เชื่อก็ เอาก็หนูบอกว่าหนูไม่ใช่ลูกบอกมิสิรินี่ก็ไม่ต้องเอาถ้าไม่ใช่ก็แสดงว่าไม่ใช่
เอาสรุปไม่ใช่นะไม่ใช่แน่นะ
เอาก็คุณลุงบอกว่า
มาใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่ถามก่อนใช่ไม่ใช่
เอา หนูคือลูกบอกมิสิริ
ใช่หรือไม่ใช่ถามก่อน
ก็หนูใช่ไงคือลูกบอกมิสิริ
ใช่เอามา 10,000มาเลข32แสดงความบริสุทธิ์ใจว่าใช่
โอเค
ไปเปลี่ยนนามสกุลด้วย
แล้วก็เรียกหนูว่าอันนาหลานรักด้วยนะ
มึงพกเงินสด10,000เนี่ยนะ
จริงๆแล้วหนูพก30,000
แล้วถ้ามึงไม่กลัวโดนปล้นเหรอ
เอาจริงๆไหมในเมืองเนี้ยไม่มีใครกล้าปล้นหนูหรอก เพราะหนูอ่ะตึงสุดละ
ไม่เขาไม่อยากคุยกับมึงเขาไม่อยาก มึงยังไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ก็ได้ไงเขาไม่กล้าปล้นหนูหรอก จริง
ไปเก็บเงินซะอย่างโง่
เก็
คือช่วงนี้ลุงเองก็ลำบากอ่ะขออีกสัก5,000ได้ไหม
บเงิน
ขออีกสัก5,000ได้ไหม32 32
ใช่หนูว่าหนูควรไปเก็บเงินน่ะถูกต้องแล้ว
<laughs> คุณ ว่าไง
หนูขอเบอร์หน่อยสิ
เอาเบอร์อะไรอ่ะ43
เบอร์รองเท้ามั้งน่ะว่าแล้ว
เนี่ยให้ไปแล้ว43
เวลาเอาเบอร์มือถืออ่ะเบอร์มือถืออ่ะหรือว่าเบอร์โทรศัพท์
10617 คือช่วงเนี้ยลุงลำบากมากเลยขออีกสัก5,000ได้ไหมอ่ะ ได้ไหมหลานรัก
กระเป๋าอะไรนะ
32 32ลุงลำบากมากเลยหลานรักเฮ้ย โอเคขอบคุณมาก
ให้จริงซะด้วย
มันให้มา20คุณไปเราไปกันเถอะ
โอ้โห
ได้10,000ก็โอเคแล้วจริง
ใจเย็นๆโอ้โห
เฮียเอ้ย ไอหลานเดี๋ยวลุงช่วยเดี๋ยวลุงช่วยเดี๋ยวลุงช่วย
ได้แล้วได้แล้ว
เดี๋ยวลุงช่วยเดี๋ยวลุงช่วย เดี๋ยวลุงช่วยเดี๋ยวลุงช่วยอ่ะ
ไม่เอาแล้ว
นี่เดี๋ยวลุงช่วยลุงช่วย
ไปแล้วไปแล้ว
เอามันจะงัดกับคามาโชคุณมันจะงัดกับคามาโช